แก้วเก็บความเย็นแต่ละขนาดแตกต่างกันยังไงนะครับ มาดูนะครับ นี่คือแก้วเก็บความเย็นขนาด สามสิบ ออนซ์ส่วนอันนี้นะครับ แก้วความเย็นขนาด สิบแปด ออนซ์นะครับ เห็นไหมฮะแตกต่างกันมากเลยครับนี่ครับเป็นไงฮะขนาดนะครับ แต่ก็อยู่ที่ขนาดของการใช้เรานะครับ บางท่านก็อาจจะมีต้องการขนาดเล็ก เพื่อว่าเอาไว้ใส่ในรถใช่ไหมฮะมันจะมีที่วางแก้วเราก็สามารถวางแก้วได้ แต่ขนาดใหญ่นี่ก็อาจจะไปใช้ในที่บ้านที่สำนักงาน หรือว่าชงเครื่องดื่มกินรับประทานอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นขนาดที่ ยี่สิบ ออนซ์นะครับผมก็ตัวนี้นะครับก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่เล็กกว่า สามสิบ ออนซ์แต่ไซส์มาตรฐานเลยก็ สามสิบ ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบ ออนซ์แล้วก็ สิบแปด ออนซ์นะครับสามารถที่จะใช้ได้ปกติแล้วก็ตอนนี้นะครับธนาคารรวยมีโปรโมชั่นนะครับสั่งซื้อแก้วเก็บความเย็นนะครับจำนวน หนึ่งร้อย ใบนะครับราคาใบละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะครับสกรีนฟรีหนึ่งสิงจุดละฟรีค่าบอก หนึ่งพันห้าร้อย บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารร่มรวยแก้วเก็บความเย็นเหมาะมากเลยนะครับที่จะเป็นของชำร่วยงานบวชงานศพงานแต่งงานฌาปนกิจหรือแม้แต่กระทั่งช่วงนี้นะครับเป็นงานเกษียณอายุราชการนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารร่มรวย